สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda อีกแล้วเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาปลูกต้นไม้เจ้า จะพามาเปลี่ยนกระถางต้นไม้ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดตามหื้อตวยนะเจ้า คนตี้ยังบ่ได้ติดตามเจ้า ต้นไม้ตี้จะปลูกวันนี้ก็คือนี่เลยเจ้า ว่านนกคุ้มนี่แหละ อันนี้คือเปลี่ยนกระถางแล้วเจ้า เดี๋ยวจะหื้อดูต๋อนยังบ่เปลี่ยนกระถางเนาะ นางอยู่ในกระถางเล็กก็คือมันแคบเกินไป แล้วก็เริ่มเป๋นกอใหญ่ ก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางเจ้า ทำใส่กระถางตี้มันบ่ลึก แล้วก็มีความกว้างพอสมควรเนาะ นี่คือกระถางเก่าเจ้า กระถางเก่าก็เป๋นกระป๋องเนาะ กระป๋องเก่าๆ เอามาปลูก แล้วมี อันนี้เป๋นภาพเก่าเนาะ มีต้นอะโวคาโดสองต้นต๋อนนั้น แต่ต๋อนเนี้ยแยกออกไปแล้วเนาะ เนี่ยมันอยู่ในกระถางเก่า มันจะแคบเจ้า วันนี้ karnda ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางเจ้า มาเปลี่ยนกระถางเนาะ เปลี่ยนกระถางใส่กระถางใหญ่ อันดับแรกก็ผสมดินก่อนเจ้า ผสมดินก่อน เอาดินตี้เฮาขุดมา แล้วมาผสมกับดินตี้ซื้อมาเจ้า ดินตี้ซื้อมาถุงละ 20 บาทนี่แหละ มีแกลบ มีข้าวเปลือก มีขี้เถ้า มีมูลไส้เดือนเจ้า ผสมก่อน ผสมดิน ปรุงดินก่อนเจ้า ปรุงดินก่อนเนาะ เพราะว่าเฉพาะดินอย่างเดียวมันเหนียวเกินไป ก็เลยต้องใส่หื้อมันมีอากาศนิดนึง ด้วยก๋านใส่แกลบ ใส่ขี้เถ้า แล้วก็มีมูลไส้เดือนเจ้า ดินถุงนี่ตี้ซื้อมานี่ 20 บาทเจ้า สีดำๆ นี่นะ เดี๋ยวเฮาจะทำก๋านปรุงดินก่อนเนาะ ทำอาหาร คนกิ๋นอาหารก็ยังต้องปรุงเจ้า ต้นไม้ก็ต้องปรุงดินหื้ออร่อยเนาะ ต้นไม้จะได้มีความสุข ในก๋านแบบว่าตี้เฮาจะย้ายกระถางเจ้า ย้ายกระถางใหม่ เปลี่ยนดินใหม่เนาะ ใผตี้ยังบ่มีก็หามาปลูกนะเจ้า ว่านนกคุ้มนี่ก็คือเปิ้นแบบว่า คุ้มเงินคุ้มทอง คุ้มป้องกั๋น คุ้มภัยอี้เนาะ ก็ขออภัยนะเจ้า เพราะว่าบ่ได้เอาหื้อดูต๋อนตี้เอาออกจากกระถางเนาะ เพราะมันเอาออกยาก ก็เลยต้องคว่ำไว้ เนี่ยเอามาใส่ ต๋อนนี้เอามาใส่กระถางไว้แล้วเจ้า ใส่กระถางไว้แล้ว ต๋อนนี้เฮาก็จะเอาดินใส่เลยเจ้า เอาดินใส่เนาะ ใต้กระถางตรงนั้นมันมีแบบว่าเปลือกหน่ออยู่ karnda ก็เลยเอาใส่ไปตวย เดี๋ยวมันจะได้ย่อยสลายก๋ายเป๋นปุ๋ยเจ้า นี่แหละ ปลูกง่ายๆ เลย เอาออกจากกระถางเก่าเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ในกระถางกว้างๆ นี่เจ้า เพราะว่าต้นว่านนกคุ้มนี่รู้สึกว่าเปิ้นจะเป๋นพุ่มกว้างเนาะ เนี่ยมันมีดอกตวยเจ้า มีดอกตวย ก่ำลังพร้อมตี้จะออกดอกเนาะ ใบเก่าๆ หมู่นี้เดี๋ยวเฮาจะตัดออกนะเจ้า ใบตี้มันเหี่ยวๆ แห้งๆ เนาะ เอาดินใส่ไปหื้อเต็มเลยเจ้า เนาะ
ย้ายบ้านใหม่
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้า ใผตี้ยังบ่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามตวย ขอบคุณสำหรับ FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ขอบคุณสำหรับคนตี้ติดตามแล้ว หรือว่าคนตี้ก่ำลังจะติดตามก็ดีเจ้า แค่นี้เอง ปลูกง่ายๆ เนาะ เอาออกมาจากกระถางเก่า แล้วก็เอามาวางไว้ในกระถางใหม่ แล้วก็เอาดินใส่เลย ง่ายๆ เจ้า แล้วเสร็จแล้วเฮาก็รดน้ำเนาะ รดน้ำหื้อความชุ่มชื่นแก่ต้นไม้ เป๋นไม้มงคลอีกหนึ่งอย่างตี้แนะนำหื้อปลูกเจ้า เพราะว่าใบเปิ้นมีความสวยงามเนาะ ลายเหมือนลายปีกนกเลย นี่เจ้า อันนี้ปลูกแล้วเนาะ หลังจากตี้เฮาเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อย รดน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็เอามาตั้งไว้ ก็จะได้ประมาณนี้เจ้า ลักษณะเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายหื้อดูต๋อนตี้อัปเดตเนาะ อัปเดตหลังจากตี้เฮาปลูก เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะอัปเดตหื้อดูนะเจ้า เนี่ย พวกนางก่ำลังแบบว่า จะออกดอกอีกหลายดอกเลยเจ้า ก่ำลังแบบว่า มันเป๋นจี๋ออกมาเหมือนจะเป๋นดอกแล้วเจ้า นี่ใบใหม่ ได้กระถางใหม่แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ดูนางมีความสุขเจ้า ดูมีความสุขเนาะ หลังจากตี้ได้กระถางใหม่ อันนี้อัปเดตเจ้า หลังจากตี้ลงกระถางใหม่ไปได้ 3 วันแล้วเจ้า ก็จะประมาณนี้เนาะ มีดอกออกมาเพิ่มอีกสองดอก แล้วก็ช่อตี้พร้อมจะออกดอกเนาะ เตรียมจะออกดอกอีกประมาณสี่ช่อเจ้า สี่ เปิ้นเรียกว่าหยัง สี่กลีบ สี่หยัง เนี่ยเจ้า เนี่ย ตี้ชี้เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป๋นออกเป๋นดอกมาเนาะ เนี่ยเจ้า ตรงนี้ก็มีสาม อีกสามดอกเนาะ เตรียมจะออกอีกสามดอก ก็ดูนางมีความสุขเจ้า เพราะว่าจะได้ออกมาอยู่ในกระถางใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวก็จะแทงหน่อออกมาอีกเนาะ เป๋นพุ่มใหญ่เลยเจ้า ก็สำหรับคลิปนี้ karnda ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนตี้เข้ามารับชมนะเจ้า ขอหื้อทุกคนอยู่ดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย โชคดีมีเงินใจ๊เจ้า